สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นะคะ อะไรนะ โบสถ์สีน้ำเงินนะคะ <laughs> สวยมากเลย อยู่จันทบุรีค่ะ ตอนแรกนึกว่าหมดแล้วนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าขึ้นไปข้างบนหรือยัง มีข้างบนอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ลมพัดเย็นมาก จะเห็นว่าผมปลิวพรุบๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยกันนะคะ สวยงามมากเลย ตอนนี้ไม่มีคนเราเปิดแมสได้นะคะ โอเค <laughs> ลักไก่ก่อน เพราะว่าตอนนี้คนเริ่มซาแล้ว แล้วก็ไม่มีคนแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลยอ่ะ สวยงาม สวยงาม และตอนนี้อากาศไม่ร้อนด้วยนะคะ ลมพัดเย็น อากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะ เราจะไปที่หาดกันนะคะ หาดเจ้าลาวนะคะ อันนี้จะเป็นทางขึ้นค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทางขึ้น สวยมากเลย เดี๋ยวจะหัว <laughs> ไหลไปเวลาหัวจะชนพญานาคแล้ว <laughs> อันนี้ค่ะ โอเค นี่ทางขึ้นนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาก่อน นี่ค่ะ สวยมากเลย อันนี้ค่ะ เขาบอกว่านะคะ โบสถ์เนี่ยค่ะ โบสถ์สีน้ำเงินสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ เกิดกันหรือยังนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ Uh, right now I'm at Chantaburi and it's, it's called Blue Temple, you see, and this one is start to construction is uh, thirty-five, is about เดี๋ยวนะ สาม สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ about thirty years ago. Okay ไปเจ้า <laughs> มาจันเจ้า มาจันมาอะไรอย่างก็เฮ้ยช่างทาสีบ้านเฮ้ยเจ้าแล้วก็หลายๆอย่าง เดี๋ยวเขารีโนเวทบ้านเฮ้ยแล้ว แล้วเจงได้จะอัปเดตทำกรรมนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอุโบสถสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวกล้องก่อนนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าทำเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะ นี่จะเป็นข้างบนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ บรรยากาศก็สบายๆนะคะ แล้วก็คนก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะ ฉะนั้นเราขออนุญาตเปิดแมสก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคสักอย่างนะคะ เป็นหางนะคะ นี่เป็นหางค่ะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะคะ เราก็สามารถขึ้นไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วค่ะ อยู่ชั้นสอง เนี่ย สูงมากด้วยนะคะอันนี้ค่ะ อุโบสถสีน้ำเงิน สวยมากอ๋อฝั่งนู้น เฮ้ยทะเลทะเลเห็นทะเลแล้ว ดีใจมากเหมือนเหมือนไม่เคยเห็นทะเลนะคะตรงนั้นเป็นทะเลนะคะเมื่อวานนี้อยู่ใกล้มากไม่น่าละลมพัดเย็นมากเลยนะคะฉะนั้นค่ะ อันเนี้ย โบสถ์สวยมากแล้วก็อยู่ข้างทะเลนะคะริมทะเลทะเลอยู่ตรงนั้นค่ะเห็นไหมทะเลค่ะทุกคนทุกคนเห็นทะเลไหมนั่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นภูเขานะคะแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นทะเลนะคะ ชายหาดอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นโบสถ์ ที่ช่างก็กำลังทำชั้นชั้นหนึ่งนะคะชั้นสองนี่น่าจะเสร็จแล้วหรือว่ายังไงสักอย่างนะคะ เขาบอกว่าขึ้นมาดูได้นะคะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ ฝั่งนู้นเป็นทะเลจ้า สวยไปไหน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในกันแบบด่วนๆนะคะเพราะว่าฝน ฝนมาปรอยๆแล้วค่ะ ฝนมาปรอยๆแล้ว รถเราจอดตรงนู้นนะคะ รถเราจอดตรงนู้นนะคะตรงนู้นขาวๆตรงนั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเขาบอกว่าทางเข้านะคะ อันนี้ก่อนที่จะขึ้นทางเข้าเราขึ้นมาดูนี่ก่อน นะคะ นี่ค่ะเขาเป็นข้างบนนะคะ หุยข้างบน สวยมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมตื่นเต้นขนาดนี้คือสวยมากแล้วก็โคมไฟอะค่ะ โคมไฟเนี่ยน่าจะเป็นล้านนะคะคิดว่านะเพราะว่าวันนั้นนะดูโคมเล็กกว่านี้นะคะ สองสามแสนแล้วนะคะอันนี้น่าจะเป็นหลักล้านนะคะเดี๋ยวเข้ามาดูก่อน นี่นะคะเดี๋ยวเราแอบเข้ามาดูนะคะเดี๋ยวนะ นับหนึ่งสองสามนะคะ เดี๋ยว I will count right now one two three you can see it's so amazing you see it's uh, สวยมากนะคะแล้วก็ มีการวาดภาพนะคะ ติดตรงผนังต่างๆนะคะก็จะเป็น วาดด้วยมือนะคะแล้วก็จะจะเป็นรูป พระพุทธเจ้านะคะแล้วก็จะเป็นรูปต่างๆนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนค่ะเราต้อง แอบแอบเข้ามานะคะ เอาหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะว่าตอนนี้คนยังไม่มีนะคะแล้วก็ยังไม่ใส่แมสนะคะ นี่ค่ะข้างหลังนะคะข้างหลัง เดี๋ยวก่อน อันนี้ค่ะก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนั่งนะคะ นั่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะจะให้ดูความงามนะคะ ของจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ข้างๆนะคะ แล้วก็พระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่มากนะคะ พระประธานองค์ใหญ่มากนะคะ ตรงกลางแล้วข้างๆล้อมรอบด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะปูพรมนะคะ พรมสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงฝั่งนี้น่าจะมีการก่อสร้างหรืออะไร อ๋อ เขายังทา เขายังวาดรูปไม่เสร็จนะคะ น่าจะยังวาดรูปยังไม่เสร็จนะคะ น่าจะเก็บรายละเอียดเพราะว่ามี มี มีบันไดขึ้นไปแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีวาดภาพต่างๆนะคะ ก็จะเป็นภาพวาด ก็คิดว่านะคะ ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ฝั่งนี้เสร็จ เสร็จเกือบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ I just arrived Blue Temple right now. They are start painting, almost finished. You see, it's big lamp. It's so big lamp. I think it's about more than million baht for the for only big one, because it's so huge lamp. And then you see it's very fine and very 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 beautiful. <laughs> People draw and many detail here, and then I think they they just finish, almost finish this side, right? They just almost finish this side, and another side will make it soon. And they said, uh, you see, อันนี้นะคะ this is almost finished, you can see. อันนี้นะคะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ ฝั่งนี้ โอ้ย มีคนอยู่ข้างบนนะคะ อ๋อ มีคนอยู่ข้างบน นี่ค่ะ เขากำลังวาดภาพอยู่นะคะ นึกว่าเราพูดอยู่คนเดียวตอนนี้ <laughs> เขาอยู่ข้างบนค่ะ เขากำลังเป็นจิตรกรวาดภาพอยู่ค่ะ วาดภาพฝาผนังค่ะ อ๋อ ตอนแรกนึกว่าเราอยู่คนเดียวนะคะ โอเค ไม่ใช่อยู่คนเดียวนะคะตอนนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้คือยังยังไม่ได้วาดภาพนะคะ ก็จะเป็น เป็นผนังก่อนวาดนะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ หลังจากวาดแล้วนะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ เป็นภาพแบบสามมิติแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ค่ะ คิดว่าตรงตรงผนังที่เป็น ที่เป็นกระเบื้องเซรามิกนี่น่าจะวาดด้วยนะคะเพราะว่าฝั่งนี้ก็จะมีวาดด้วยนะคะ อันนี้ค่ะแล้วตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นแกะสลักนะคะแล้วก็วาดภาพลงไปนะคะ แกะสลักแล้ววาดภาพลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นประตูนะคะ ประตู ประตูวัดนะคะ แต่ว่าเราจะเปิดไม่ไม่รู้เหมือนกันไปทางไหนนะคะ อันนี้ค่ะเขาบอกว่า ร่วมสมทบทุนนะคะภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวพระพุทธเจ้านะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถสมทบทุนได้ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตสมทบทุนก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้องสมทบทุนก่อนนะคะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเอาเงินก่อนค่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย แล้ว เป็นอะไร เราหาเงินก่อนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคนะคะเสร็จแล้วค่ะอันนี้เราทำบุญเสร็จแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงไป ค่ะ โอเคนะคะอุ้ยไปไหนแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าเราอยู่ตรงชั้นสองนะคะก็จะเห็น จะเห็นรถเราอยู่ข้างล่างด้วยแล้วก็จะมีคนงานโยนของต่างๆนะคะที่เป็นพวกของต่างๆนี่ค่ะจะเป็นโครงไม้ที่เอาไว้ ไว้ที่จะทำก่อสร้างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้เขาก็ มีการวาดภาพนะคะฝาผนังค่ะ วาดอยู่ข้างบนนะคะ สวยมากนะคะไม่รู้ว่ากี่วัน กี่เดือนกี่ปีจะเสร็จค่ะเพราะว่าต้องใช้ความละเอียดนะคะ ละเอียด ให้งานออกมาสวยนะคะเพราะว่า จะเห็นว่า ดีเทลต่างๆเนี่ยค่ะเราต้องใส่รายละเอียดหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ สมมติว่าตัวอย่างอันนี้นะคะ อันนี้ค่ะน่าอันนี้น่าจะยังไม่เสร็จนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นประตูค่ะ แล้วก็ก็จะมีวาดภาพต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้า ข้างบนก็จะเป็นวาด วาดที่ไม่ใช่เป็นที่แกะสลักนะคะก็จะเป็นเป็นผนังแบบผนังเรียบแบบนี้นะคะแต่ว่าเราจะวาดออกมาเป็นเป็นพื้นใหญ่แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะถ้ามาจันทบุรีนะคะอย่าลืมมาแวะวัดนี้นะคะวัดนี้เรียกว่าวัดอะไรนะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะวัดอะไรก็จะเป็นเรียกว่าอุโบสถสีน้ำเงินนะคะเนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรา กลับก่อนนะคะ โอเค นี่สวยมากเลย อันนี้จะเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้ต่างๆนะคะ พระประธานนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ย ที่บอกว่า จิตรกรกำลังวาดภาพอยู่ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่วาดเสร็จแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ ภาพวาดนะคะอันนี้จะเป็นฉลุ เป็นหอยนะคะ ฝังนะคะ ฝังในเนี้ยในกำแพงเนี่ยค่ะในในประตูเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าอันเนี้ยก็จะเป็น อันนี้ค่ะเขาจะจะฝังเข้าไปข้างในนะคะเพราะว่าไม่ใช่แบบวาดนะคะอันนี้ค่ะ จะเห็นว่าจะเป็นดีเทลสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยมากเลยนะคะ นี่จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ทางลงนะคะก็จะเป็นโถงใหญ่แบบนี้ค่ะ โถงใหญ่แบบนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรา มาอัปเดตนะคะอีกทีนะคะถ้าวัดเสร็จแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปจบตรงอุ้ยเรือมาแล้วเรือมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูเรือก่อนนะคะอันนี้เรือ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 นะคะตรงนั้นค่ะเออเอาไม่ได้กลับกล้องเองนะ นู่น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 นะคะ ตรงนู้นค่ะ เรือก็จะกำลังออกไปไหนสักที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนวัดนะคะวัดเนี่ยก็เห็นทั้ง ภูเขาแล้วก็เห็นทั้งทะเลด้วยนะคะ เห็นทั้งภูเขาและทะเลนะคะ เดี๋ยวเราซูมกันก่อนนะคะนั่นค่ะนู่นค่ะ นี่จะเป็นทะเลค่ะทะเล ทะเลแล้วก็นี่ก็จะเป็นเรือกำลังออกไปไหนสักที่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างๆก่อนนะคะ ว่าข้างๆเขา เขามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้เห็นประตูมีประตูล็อกนะคะ ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีทางเข้าเป็นทางออกหรือทางอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ถ้ามาถ่ายรูปนะคะ เก๋ๆนะคะ สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ สวย อย่างสวยนะคะ ขาวตัดกับน้ำเงินค่ะ ขาวตัดกับน้ำเงิน วัดที่ไทยนะคะ Very beautiful temple in Chantaburi. If you buy gemstone, you don't need to check it out this place because it's in Chantaburi. Anyway, you can enjoy beach and then you can enjoy temple also. You see? Uh, this is the back side, I think. Mm, the front is over there. นี่ค่ะ นี่ทางข้างหลังนะคะ นี่สวยมาก สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ค่ะ โอ้ยลูกแม่ลูกแม่ เนี่ยค่ะ มุมนี้ ขึ้นไป จะเป็นบ้านคนอยู่ข้างๆนะคะ แต่ว่าวัดก็ เนี่ยค่ะ สวยงาม